สวัสดีครับ วันนี้นะฮะช่องทิดหนัดวงศกรนะครับ จะพามา ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อของ <coughs> รถไถคูโบต้า Rt เก้าสิบ นะครับ หลังจากที่ใช้งานมานานแล้วนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะฮะวันนี้จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ เอาแบบที่พอทำได้นะฮะ ใครๆก็ทำได้นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยกันแล้วก็แล้วกันครับ หลังจากที่เราวอร์มเครื่องแล้วนะฮะให้เครื่องร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องจะได้ไม่เหลว อ่าเราก็มาทำการ ถอดนะฮะน็อตอ่างน้ำมันเครื่องออกนะครับ ดังภาพนั่นเนี่ย ค่อยๆคลายออกมานะครับ หาที่รองน้ำมันเครื่องไว้นะครับ ตามปกตินั่นแหละนะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ดังภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการเปิดฝานะฝา น้ำมันเครื่องออกมานะครับ น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมาได้สะดวกนะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องอาจจะมีอุณหภูมินิดหนึ่งนะเพราะว่า เราวอร์มเครื่องไว้จะได้ไม่ เหลวตัวนะฮะน้ำมันเครื่องที่อยู่ข้างในก็จะไหลออกมาให้หมดนะจะล้างออกมา สังเกตตรงที่น็อต อ่างน้ำมันเครื่องนะจะมีกองนะฮะ จะมีกองน้ำมันเครื่องอยู่ฮะยาวๆเขาเรียกกองน้ำมันเครื่องนะฮะ เราก็จะทำความสะอาดมันด้วยนะครับ โดยการ ใช้ น้ำมันเบนซินนะฮะในการล้างนะครับ ตรงอ่าง ตรงที่เป็น ยาวๆนะฮะ มันคือกอง น้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะ ทำการ ล้างด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหมุนเครื่องนะไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ จะเป็นการหมุนให้น้ำมันไล่น้ำมันที่ตกค้างภายในออกมานะครับ หมุนเบาๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในเครื่องเราไม่มีน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะก็จะหมุนไล่น้ำมันเครื่องออกมานิดหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องถ้ามันมีอุณหภูมิมันจะไม่หนืดตัวนะครับ คือมันจะเหลวแล้วนะเราก็ค่อยๆหมุนนะครับได้สตาร์ทเครื่องก็พยายามอย่าหมุนแรงนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่มีอ่าตอนนี้เรา ใช้น้ำมันเบนซินล้างกองนะครับอ่าตรงยาวๆนะก็คือกองน้ำมันเครื่องนะเศษ ฝุ่นเศษเหล็กอะไรก็จะไปกองตรงนี้นะครับเราก็ทำการเช็ดแล้วก็ล้างให้ดีนะครับดังภาพนั่นแหละครับ หลังจากที่น้ำมันมันเรารู้สึกว่ามันจะหมดแล้วนะฮะไหลออกมาหมดแล้วภายในห้องเครื่องนะฮะเราก็ขันน็อต อ่างน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ พร้อมด้วยกรองนั่นแหละนะฮะแล้วก็ทำการขันให้แน่นนะครับ เราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ดังภาพนะครับ เติมน้ำมันเครื่องขันให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันนะครับ ประมาณสามลิตรนะครับของ อาร์ ที เก้าสิบ รุ่นนี้นะครับ ดังดังภาพที่ทำอยู่นะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ หลังจากที่ทำการเติมน้ำมันเครื่องให้หมดถังแล้วนะครับ เราก็มาตรวจเช็คนะครับ โดยการปิดฝา น้ำมันเครื่องอ่ามันจะมี ที่ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูนะครับอ่าแล้วก็เช็คดูระดับน้ำมันเครื่องนะฮะ อ่าเช็คดูนะครับว่าระดับน้ำมันเครื่องได้ไหมนะอ่าโอเคนะครับ ตามภาพนะครับ เหมือนกับการเช็คน้ำมันเครื่องปกติธรรมดานั่นแหละนะครับ ทำเองง่ายๆครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เพื่อเป็น แนวทางนะครับ ใครๆที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเองก็ลองทำเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสตาร์ทเครื่อง